น้ำฝนกุลณัฐเลิกพระเอกดังเพราะเชื่อหมอดู นักแสดงและผู้จัดคนเก่งน้ำฝนกุลณัฐที่วันนี้ได้มีการควงลูกสาวมาเปิดใจครั้งแรกวินาทีพบเครียดหนักถึงขั้นร้องไห้กอดลูกเขียนพินัยกรรมไว้เรียบร้อยผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์โดยเธอบอกว่ามีเรื่องเครียดเนื่องจากไปตรวจร่างกายแล้วเจอเนื้องอกที่หน้าอกมันเป็นทับนิ่งหลังจากกลับจากอเมริกาไปตรวจร่างกายหลังไม่ได้ตรวจมา2 ปีแล้วเนื่องจากว่าทำลูกอยู่เลยไม่ได้ไปตรวจพอตรวจแล้วก็รู้สึกไม่ดีขณะเดียวกันก็เครียดบวกกับต้องเจอหมออีก4 วันพอเจอหมอหมอก็บอกว่าโอกาสที่จะเป็น 20-30% ก็ยังดูเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เยอะเรียกได้ว่าก็ต้องอัดอั้นกันไปนอกจากนี้ทางด้านน้ำฝนกุลณัฐก็ยังเปิดเผยเรื่องราวของความรักยอมรับว่าเคยคบพระเอกอายุน้อยกว่า6 ปีโดนบอกเลิกเพราะอึดอัดแต่ในที่สุดฟ้าก็ประทานคนที่เป็นรักแท้มาให้คบกันมาเกือบ5 ปีค่ะจริงๆมีปัญหากันตั้งแต่6 เดือนแรกแต่ที่เราคบกันจนถึงวันที่เลิกกันก็ได้มีการนั่งคุยกันเขาบอกว่าอึดอัดซึ่งเขาบอกว่าเขาอึดอัดเขาไม่ไหวแล้วเขาไม่มีความสุขและจากวันที่เขาบอกเลิกคือเขาก็เดินไปจากชีวิตเราเลย